วันเลยครับกับสองซีนไอ จี เอ็กซ์ วัน วันนี้ผมจะมาเล่นเกม GTA Vice City Vice City แล้วผมจะมาเล่นให้ดู เดี๋ยว ผมจะเริ่มเกมใหม่เลยนะ คือผมเล่นแบบโปรแล้วแหละ ผมมีแต่โปร เพราะว่าผม ข้ามไปเลย ผมจะเริ่มเล่นใหม่ให้ทุกคนดูเลยนะครับ ว่าผมเริ่มเล่นมาได้ยังไง
In my face.
อันนี้ก็ข้ามไปเลย มาส่งเพื่อนเฉยๆ มีอะไรหรอก
Tomorrow we can start sorting
จริงผมก็ไม่รู้แหละมันไปทำอะไรกัน ผมไม่รู้ภาษาอังกฤษ เนี่ย ตัวผม แต่ทำไมเงินมันน้อยจังวะ เงินน้อยแบบนี้ต้อง อะ กดผิดกดผิด ถ้าเงินมันน้อย ผมก็ต้อง อ้าวเฮ้ย ทำไมว้าไปอยู่นี่วะ ไม่รู้แหละ ผมวาร์ปเข้ามาที่ อะไรไม่รู้ เฮ้ยเพื่อน นอนอยู่ทำไม
Oh, for God's sake, it's you. Oh, jeez. I'm gonna need new pants.
บ้าหรือเปล่าเพื่อนคนนี้
Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon.
บ้า มากเลยครับ
Now, where is the goddamn money? Relax, relax.
โอ้
Oh, I thought that you were taking care of this.
ผมเงียบผมฟังภาษาอังกฤษ ไม่ออกค่ะ
I really did. And now those Guidos say we gotta do them a favor.
ไม่ต้องพูดเยอะข้ามเลย
You mean I gotta do
ไม่ต้องพูดเยอะ อะ เอ้า เขียนอะไรวะเนี่ย ขอบใจที่เอาค้อนมาให้ ว้าว เฮ้ย เอา มีอะไรมาให้ด้วย ขอยืมรถหน่อยนะเจ๊ เห็นว่าขับรถชนแล้ว เป็นค่าลงโทษแล้วกัน เออผมไม่ยืมดีกว่ารถครับ ผมจะวาร์ปไปเลย เพราะว่าผมคือโปรยังไงล่ะ จุดสี่เหลี่ยม จุดสี่เหลี่ยมคืออะไร มาหาแล้ว ยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ ขึ้นด้วย อ้าวไอ้โง่เว้ย นี่ครับผมเจอคนโง่ครับ
Hey, man, my car! Leave Damn car alone, man!
Get out of my face!
ทำไมคุณโง่ได้ขนาดนี้ เสกปืนก่อน จะเสกปืนมานะ ไหนว่าเสกปืนอยู่ไหนวะ ผมลืมแล้ว ไม่ได้โหลดมาเล่น นานละ อันนี้หรือเปล่า ไม่เป็นไร
Touch this golden goose.
โอ้ ผมเสกคนมาได้ เสก เอ้า เสกใครไม่รู้ เสกคนจีน เสกอาวุธ จะเสก เอ้า กดออกแป๊บ ทำไมมันไม่ได้วะทุกคน ใครรู้บอกมา อาวุธอยู่ตรงไหน เอาเป็นว่าถ้าผมหาเจอผมจะมาบอกนะ ตัดไปเลยกว่า ผมเจอแล้วนะครับทุกคน ผมเจออาวุธแหละ ผมเจอพวกเออนั่นแหละ นี่เรียบร้อยครับ ผมสำเร็จ เออขึ้นรถ ดีกว่า
We interrupt your programming with a message from the state.
แต่ที่จริงไม่ต้องใช้รถก็ได้นะทุกคนนะ จะวาร์ปไปเลยละกัน จุดสีชมพู เอ้ย มาโผล่อยู่ไหนเลย โผล่อยู่นี่ ไป เออห้ามเลย โผล่อยู่นี่นะครับ ไหน ใคร อยากจะเจอกับราชาเกย์บ้าง อะไร มาผับทำไม เข้าไปเหรอ เข้าไปทำไม
Hello, do you not see me standing here?
เข้าไปทำไม ไปทำไมวะ ไม่รู้แหละ เอ้ย อ๋อ ผมรู้ละ เราต้องไปอันนี้ก่อน เนี่ย เอาอันนี้ก่อนแน่เลย นี่อ่ะ แล้วเราก็จะตึง
Why I don't look so sorry?
เอาทำไมเราไปไม่ได้วะ
You got I D?
มีอะไร ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ควรตัวผมหรือเปล่าครับ อ้าว หลอกผมนี่หว่า แล้วก็ขึ้นบันได สุดท้ายมันเกตูดเรา ตรงนี้ ผมมาแล้ว ถ้ารอบนี้ไม่ได้ ผมจะเลิก เฮ้ย มันจะ เอาดีๆไหม เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย ติดไฟแต่กูไม่เป็นไร ไงอ่ะ ได้หรือยังเอ่ย ไม่ได้ผมจะไป ผมจะไปละ อ้าวเฮ้ย เลยครับ บัก อ้าวจะออกยังไง กูวาร์ปสิครับ รออะไร เฮ้ย โอ้ วาร์ปเข้ามาติดบัก อดตายแล้ว ไม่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  ไม่ อ้าว กูไม่ตาย กูจะหนียังไง มาตกน้ำเนี่ยนะ สรุปอยู่ไหนเนี่ย กูอยู่ไหน โอ้ไม่ได้ละ เจอผม อยากจะออก ออกไป ไม่ ผมจะออก